คำด่าเจ๊ไม่ใช่คำชมชายสามโบสถ์เป็นคำด่าเออทำไมเห็นบทบทวัดวัดปุ๊บนึกว่าคำชมเลย บ้าบอ เข้าใจยังไงชายสามโบสถ์มันมีสองความเข้าใจนะบางคนเข้าใจว่าชายสามโบสถ์ก็คือบวชพระสามครั้งแต่บางคนก็จะบอกว่าชายสามโบสถ์ก็คือโบสถ์พุทธโบสถ์คริสต์โบสถ์อิสลามคือเข้าใจก่อนว่าศาสนาไม่ใช่แค่การนับถือไงศาสนามันคือการศึกษาด้วยเพราะเวลาคุณเข้าไปอยู่ในศาสนาไหนก็แล้วแต่คุณจะต้องศึกษาศาสนานั้นถูกว่าคุณถึงจะถือว่าได้เป็นศาสนิกคือผู้รับการศึกษาจากศาสนามันไม่ใช่ว่าฉันนับถือนับถือไปแต่แม่งไม่รู้หลักธรรมหาอะไรเลยของแต่ละศาสนานั้นไม่ใช่ศาสนิกเพราะนั้นแล้วเนี่ยมันมีความเชื่อสองทางแบบนี้แล้วถามว่าทำไมมันถึงไม่ดีก็เพราะว่ามึงศึกษาตั้งสามครั้งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมึงยังเอาดีไม่ได้ศาสนาเป็นสิ่งดีถูกปะล่ะการศึกษาหาความรู้เป็นสิ่งดีถ้าเรายังเอาดีไม่ได้อะมันแปลว่าอะไรเพราะในเมื่อในบทแรกก็มีคนที่เอาดีได้แล้วบทที่สองก็มีคนเอาดีได้แล้วบทที่สามก็มีคนเอาดีได้แล้วแต่ละบทแต่ละที่มันมีคนเอาดีได้แล้วมันมีคนได้ผลลัพธ์จากการปฏิบัติแบบนั้นผลลัพธ์จากการศึกษาแบบนั้นเรียบร้อยแล้วแต่ทำไมล่ะทำไมทำไมเราศึกษาแม่งไม่รู้กี่บทไม่รู้กี่อย่างไม่รู้กี่ชนิดแต่เรายังแม่งไม่เข้าใจชีวิตไม่สามารถที่จะสร้างความเจริญความประสบความสำเร็จได้ไม่สามารถที่จะหาความสุขให้กับตัวเองได้อย่างเงี้ยคือเอาดีไม่ได้แต่กูเอาจริงๆนะยุคนี้นะมึงสิบโบทยี่สิบโบทมึงศึกษาไปเถอะนะความรู้แม่งแตกกระจายมึงรู้อะไรก็แล้วแต่มึงต้องเอามาปฏิบัติรู้อะไรก็แล้วแต่มึงต้องเอามาทำตามใช่ป่ะชายสิบโบทก็สิบโบทไปเถอะแต่ถ้ารู้อะไรมาแล้วยิ่งรู้เยอะไม่ดีเหรอยิ่งรู้เยอะก็ยิ่งดีถูกป่ะล่ะความรู้เราก็กว้างขวางชายสามโบสถ์เขาใช้ในสมัยโบราณสมัยนี้ด่าชายสามโบสถ์ไม่เห็นเจ็บเลยชายสามโบสถ์แล้วไงอ่ะกูนี่ผ่านมาเจ็ดแปดโบสถ์แล้วไอ้เหี้ยกูบวชเณรบวชพระมากี่ครั้งแล้วล่ะอันนี้อธิบายนะไม่ได้ด่าใครนะเดี๋ยวหาว่าด่าอีกอันนี้อธิบายให้ฟัง เหลวไหลเหมือนชายสามโบสถ์โชนมันยิงสามผัวชั่วเหมือนกากีบัดสีเหมือนทศกัณฐ์แหมไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ยเวลาเขาด่าเขาจะด่ากันเป็นชุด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 คนโบราณด่าแรงโอ้โหเจ็บเลยหญิงสามผัวทศกัณฐ์จะเอาลูกตัวเองเป็นเมียนะไม่บัดสีเหรอฮะนางสีดาเนี่ยเมียพระรามถูกไหมไล่สายไปไล่สายมาลูกทศกัณฐ์ <laughs> จะฟันลูกตัวเองกากีเงี้ยกากีก็คือคนผู้หญิงที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้ชายไม่สิคนละเรื่องกันสีกากีกากีตอนนั้นเป็นภาษาเปอร์เซียแปลว่าแผ่นดินสีกากีรัชกาลที่สี่ท่านพระราชทานมาให้เป็นสีเครื่องแบบของข้าราชการเครื่องแบบของตำรวจเพื่อให้ข้าราชการเพื่อให้ตำรวจเนี่ยเป็นคนของแผ่นดินที่เล่าเมื่อกี้คือนางกากีที่มีแฟนกูจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรแต่แบบพอคุดมาปุ๊บคุดรูปงามมาแอลมาแอลมีคุดมาแอลปุ๊บไปกับคุดเลยทิ้งแฟนตัวเองเลยเนี่ยเขาเรียกว่ากากีเออกากีแอบแซบมามาเรื่องนี้ได้ไงวะ